สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน Hotaru หนึ่งเก้า ซึ่งวันนี้เป็นการเปิดประสบการณ์ ใหม่ แล้วก็ครั้งแรกของหนูกับการกิน Omakase ซึ่งเราจะมาลุ้นกันว่าหนูอะคือหนูอะกินยากนะหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนไม่ใช่กินยากแต่ว่า อันนี้ก็กินไม่เป็นอันนี้ก็กินไม่ได้อะไรเงี้ยยากปะ ยากเนาะ ซึ่งวันนี้อะเป็นการท้าทายของหนูมากวันนี้นะคะคอร์สที่เราจะกินก็คือคอร์สหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น เท่านั้น ใช่ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี นะคะ ซึ่งหนูได้ทำการบ้านมาวันหนึ่งว่า โอเค เราจะต้องพบเจอกับอะไรบ้างในวันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราเข้ามา ในร้านแล้วสิ่งที่เขามีให้ก็คือ นี่นะคะ เป็นผ้าเป็นช้อนเป็นตะเกียบเป็นผ้าเย็นแล้วก็มี แอลกอฮอล์ ให้ด้วยนะคะ
เป็นกุ้งแดงใหญ่ย่างด้วยซอสเป็นไทโกะนะครับ
เป็นกุ้ง
กุ้งหนึบหนับ
รู้ได้ไงว่าหนึ่งหนัก
เอาคำเดียวก็ยัง
ฮะ
มาลอง
ของที่ใช้อันนั้นช่วย อืม ครีมมี่ ว่าอร่อยจัง เหมือนข้างบนมัน top ด้วย มันเป็นเหมือนเป็นซอสป่ะ เป็นซอสอะไร สำหรับเมนูแรกของแบบหนูคือง่ายมาก ผ่านไปได้แบบสบาย หนูอยากกินอันนี้ หนูไม่เอาอันอื่นนะหนูกินแค่นี้
นะครับ top ด้วยอูนินะครับลูกค้า
อืม
แก้วเลย
ชนแก้วเหรอ ยากอันอันนี้แอบยากสำหรับหนูแล้วอะ มันต้องใช้ช้อนเหรอ
นี่ ต้องมือสั่นๆหน่อย โอ้มีเบอร์
เราจะกินแล้วนะ หนึ่งสองสาม
อืมดี
บอกว่า พี่เอิญอะ
อีกุระโคตรดีอ่ะ
ไม่ชอบกินอูนิ
เฮ้ยอร่อยมาก อีกุระดีมาก ไม่คาวไม่อะไรเลย
มันไม่คาวแบบไม่คาวเลย
อืม
อืม ชอบไหม
มันนัวมาก
มาได้นะครับ
กินแล้วเหรอ หนูยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย อืม นี่คือปลาฮามาจิอาบุรินะคะเป็นไง รู้สึกไงบ้างพี่ว่าคำนี้ยากสำหรับหนูปะ
ไม่ยากจริง
หรอ ไม่ยากเลยหรอ อืม
ๆไม่ขาว ตาลุกวาว
อืม โอ้ยบอกไม่ถูก หนึ่งเลยคือไม่คาว
ได้กลิ่นอะไรปะ
ไม่มีกลิ่นอะไร
พี่ตด
<laughs> พี่ตุน
เราเล่นเป็นมุกแบบกลิ่นแบบ
อืม
สดอะไรอย่างนี้
แต่แบบว่าหนูเห็นหนูแอบเห็นเขาใส่วาซาบิดองมาด้วยป่ะแล้วก็มีแบบวาซาบิธรรมดาซึ่งวาซาบิอะค่ะมันไม่ได้แบบมีความ เผ็ดขึ้นจมูกเหมือนที่เราเคยกินใช่ป่ะมันมันมีกลิ่นแบบอ่อนๆอะมันไม่ได้เผ็ดแบบ อย่างนั้น
เป็นแบบวาซาบิสดอ่ะ
วาซาบิสดอร่อยมากค่ะ
ถูก
อุ้ยไม่น่าเชื่อว่าหนูสามารถกินแบบ กินได้อะ ชื่อเมนูนะ
เออมันจำชื่อเมนูยาก
เมนู เป็นปลาตาเดียว มันดึงดึงเนาะ มีความดึงดึง ลื่นๆ ทำไมหนูกินทุกอย่างมันเหมือนโฮตาเตะไปหมด
เหมือนโฮตาเตะทุกอย่าง
คำนี้ก็สบาย อร่อยไปหมดเลยหนูหิวข้าววันนี้ แล้วหนูรีวิวไม่ถูกเลยค่ะทุกคนแล้วหนูไม่รู้ว่ามันแบบยังไงแต่หนูที่รู้สึกได้คือหนึ่ง มันไม่คาวสองมันมีความแบบดึงๆอ่ะมันแบบว่าหนึบๆหน่อย
แล้วเมนูนี้ได้กลิ่นอะไรไหม
พี่ตดอีกแล้วเหรอ <laughs> อ๋อแล้วก็มีวาซาบิปลายๆซึ่ง เก๋กูดมากค่ะ หนูแอบเห็นเมนูต่อไปนะคะนี่ก็คือโฮตาเตะของจริง เป็นโฮตาเตะแล้วอ๋อเอาจากมือเหรอคะเขาเขาบอกว่าอะไร รับ
รับจากมือ
รับจากมือ สำหรับที่ผ่านมา
เมนูนี้นะครับ
เอา ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
เขาเขาจะให้รับจากมือนะครับ
ที่นี่เขา ดูแลรักษาความสะอาดอย่างดีเยี่ยมนะคะ เชฟจะไม่มีมือเอ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่หมายถึงไม่มีพวกเรื่องอะไรต่างๆในมือ ตื่นเต้นปะ คำนี้หนูแอบเห็นว่ามีแบบโฮตาเตะแล้วก็มี อืม
ข้าวข้าว
มีข้าว แล้วก็
เอาเมาแล้วเมาน้ำเมาน้ำทะเลแล้ว
มีอะไรวะนะ ว้าวไป หืม
ไม่ไหวสองคำนะครับเดี๋ยวติดคอนะครับผม
ตาวาวอีกแล้ว
อืมพูดว่า เหมือนเขาคิดมาแล้วว่าแบบ ตัวซอส กับ ตัวอิกุระพอมันมารวมกันกับโฮตาเตะที่เขาแบบ burn เมื่อกี้ เมื่อกี้คือ
The best
the best เอาจริงๆหนูชอบคำเมื่อกี้แบบตอนแรกว่าแบบ คิดว่ามันจะธรรมดาเพราะว่าเคยกินแล้วอะ แต่มันไม่ธรรมดา ต่อไปนะคะเป็นปลา
รอเขาเสิร์ฟให้
ซาบะปะซาบะซาบะสด
สด
ซึ่งหนูแอบคิดว่าคำเนี้ย น่าจะยากสำหรับหนูหรือเปล่าจริงๆที่ผ่านมาเมื่อกี้แบบว่าสี่ห้าห้าหกคำหนูก็ยังไม่ได้แบบ
ยังกินได้หมดใช่ไหม
เออยังกินได้หมดอะ
มาสดนะครับ
บักอยู่
หน้าตา
ไปคว่ำคว่ำเข้าปาก เอออย่างนั้นอะแล้วก็แบบวับเขาให้
ขอแป๊บนึง มันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวมันอยู่อยู่แล้วอะปลาเนี่ยเลยอาจจะ ไม่ชิน
ตกใจเหรอ
อืมแต่ก็ไม่แย่
อร่อย ค่ะ หนูว่านะ
โทโร่มาแล้วโอโทโร่มาแล้ว
หนูว่านะข้อดีของที่นี่เลยแบบว่าที่มันทำให้หนูรู้สึกว่าหนูกินง่ายอะ คือมันไม่คาวเว้ย พอเวลาวัตถุดิบที่เขาทำมาดีๆอะเวลาเขาคัดเลือกวัตถุดิบดีๆอะ มันก็กินได้ง่ายหมดสบายหมด มันมียูสุป่ะ
มี
นิดหนึ่งป่ะปลายๆป่ะ
ท็อปอยู่ข้างบน
ไม่ใช่อยู่ในแก้
ไม่เหมือนที่อื่นเลย
จริงจังป่ะ
อืมจริง
คาวป่ะ
ๆอืม
คือเคยกินแล้วมันคาวเลือดใช่ป่ะ
ใช่
แต่ที่นี่คือไม่คาวเลือด
ไม่มีกลิ่นเลย
อาคามินะครับครับ
ไม่เหมือนตรง ไอ้ โน้ตเลย อร่อยมาก
ไปค่ะ อือหือ อืมมันมันแบบ อร่อยมาก
มันมีไข่ดองด้วยอะ
ที่นี่ใครใครไม่อยากกินข้าวเยอะบอกเชฟได้นะคะ เชฟเขาจะลดข้าวให้อะไรเงี้ยถ้ากลัวอิ่ม ก็คือ
ปลาทู
โอโทโร่ แล้วเมื่อกี้เรากินอะไรอะ ชูโทโร่แล้วโอโทโร่กับชูโทโร่ต่างกัน อ๋ออากามิชูโทโร่โอโทโร่ อันนี้คือ อื้อหือ อืม เย็น คือมันปูนั่นแหละค่ะ แล้วก็มีปูมาด้วย
กล้าปูหิมะ
มันมันปูไง แล้วก็คลุกกับข้าว ก้ามปูหิมะ แล้วก็มีข้าว แล้วก็มีอิกุระข้างบน ขอชิมก่อน หนูชอบอันนี้
ก็
จบเลย
คือไม่มีคำไหนที่หนูกินไม่ได้เลยแล้วเนี่ย
อุนางินะครับ ใบไผ่ทานไม่ได้นะครับ ค่อยแกะออกนะครับผม
คำต่อไปนะคะคือ โอนางิ ก็คือปลาไหลนั่นเองนะคะ ซึ่งเชฟบอกว่า เชฟย่างมากับใบอะไรสักอย่าง แต่ใบนี้กินไม่ได้ หนูอิ่มแล้วเนี่ย เอาจริงๆมันอิ่มแล้วเนี่ย มันถือว่าเป็นมื้ออาหารที่อิ่ม แล้วก็ลุ้นเพราะว่าเราไม่รู้เราจะได้กินอะไรบ้างนะคะ คำนี้พี่เอิญรีวิวให้หนูหน่อย แต่จริงๆหนูไม่ถนัดปลาไหลเหมือนกันนะ
พี่ก็ไม่กิน
<laughs> พี่เอิญก็ไม่ถนัดหรอก ลองดู
ใช่ปลาไหล
เป็นไง
อืมอร่อย ไม่อร่อย
นี่จากใจคนไม่กินปลาไหลหรอกแบบไม่ค่อยกินปลาไหล
ยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดนะครับลูกค้าเดี๋ยวเชฟขอไปทำเมนูต่อไปสักครู่นะครับผม
ครับ ยังไม่หมด
ยังไม่หมด มันไหลในปากเลยวะ
หวาน
เดี๋ยวคงขนาด
มันมีกลิ่นอะไรอ่ะ กลิ่นใบนี่หรอ
ใช่ ใบไผ่
เลย ของคาวเมนูสุดท้ายนะคะ เป็นข้าว
อันนี้สองคำก็ได้นะครับไม่ต้องคำเดียวได้นะครับลูกค้า
คลุกกับ คลุกกับปลาดิบ
ไม่น่าไหวเหมือนกันนะ
เป็นปลาดิบรวมมีหลายหลายปลาอยู่ในนั้นนะคะ หนูแอบดีใจที่มันเป็นคำสุดท้ายเพราะว่าหนูกินไม่ไหวแล้ว เอาเลย พี่ลุยให้ผู้ชมได้ดู ไม่ให้เขาดูหน้าตามันเลย เป็นไง อร่อยไหม
คำใหญ่ๆมันได้ครบ
อร่อยพอไหม ข้าวอันสุดท้ายนะคะ ก็คือซุป อร่อยมาก ยัง อร่อย ก็จะแบบเค็มๆเป็นซุป ร้องไห้ อร่อย โล่งๆเบาๆสำหรับการปิดท้ายคอร์สแบบสมบูรณ์ แต่ไม่ไม่ปิดเด็ก
มีอีกของหวาน
มีของหวานอีกสองอย่างนะคะ นั่นก็คือไอติม กับ เค้กไข่ ที่หนูรอคอย
เป็นไอศครีมเค้กไข่นะครับนะครับ
พี่ตัดจานให้
ว้าว
ไอศครีมเค้กไข่นะครับ ดอกไม้ไม่ต้องไม่ต้องทานนะครับ ผมแต่งจานเฉยๆนะครับ
ค่ะ
เชิญชวนทุกคนมาสิคะ
ค่ะก็ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เอ่ออินสตาแกรมนะคะโฮตารุหนึ่งหนึ่งเก้าแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นโฮตารุ dot Omakase นะคะ สามารถเช็ครอบกับทางร้านได้เลย โทรมาได้เลยนะคะ มีเบอร์อยู่หน้าเพจเลย
เย
หรือ้ว่าจองผ่าน พี อาร์ ก็ได้ค่ะ
เย้ เดี๋ยวหนูจะขึ้น ไอ จี ไว้ให้จะได้แบบใครอยากจะทักพวกพี่เขาน่ารักมากนะคะ สามารถถามมาปรึกษาก่อนได้ว่าโอเคมันเป็นยังไงอะไรอย่างงี้
ได้เลยค่ะ
เย้ขอบคุณค่ะ